ครับ มื้อนี้ช่องเกษตรบันเทิงศิลป์สิพาพี่พาน้องมาสำรวจเส้นทาง จากแยกดอนไม้งามเข้าตัวเมืองศรีสะเกษนะครับ ตรงจุดนี้ก็เป็นจุดบริเวณบ้านแก้งครับ สถานการณ์น้ำนี่ครับ สะพานบ้านแก้ง ก็จะพาพี่น้องไปสำรวจเส้นทางนี่ว่าเส้นทางนี่เป็นจั่งใด ความเสียหายที่มากับพายุได้บังเกิดกับชาวนาชาวสวน กระทบหลายภาคส่วนครับ ทิ้งแต่คราบน้ำตา กับความทรงจำอันเลวร้ายที่บ่เคยมีมาก่อนครับ นี่ก็เป็นตรงสะพานบ้านแก้ง แม่น้ำมูล จากจุดนี้ก็จะไหลลงอำเภอกันทรารมย์ ไปตามพุ้นละครับ วาริน เมืองอุบล สุดท้ายปลายทาง ที่อำเภอโขงเจียมครับ แม่น้ำสองสีพุ้นละพี่น้อง โอ้ มื้อนี้น้ำลดครับ ได้ยินว่าน้ำลด ก็เลยสิพาพี่พาน้องมาสำรวจเส้นทางเบิ่ง มันลดของเขาอีหลีบ่ มาเบิ่งไฮ่นาตากล้านะ โพนบักพริก โพนบักเขือ เป็นจั่งใดพี่น้องเฮาครับ ครับ สำหรับฝั่งนี้ก็เป็นตรงแพบ้านแก้งที่นักท่องเที่ยวได้มาเที่ยวชมเล่นน้ำครับ ตรงนี้ฝั่งทิศตะวันตกครับ ไปกันเลย ครับ ตามเส้นทางก็น้ำท่วมถึงริมตลิ่งเลยครับ จากสะพานบ้านแก้งมาครับ ก็จะพาพี่น้องไปดูเรื่อยๆ ครับ โอ้
มาเล่นมากินครับ บรรยากาศฝนปรอยๆ นะครับ
ครับ เราก็ไปเรื่อยๆ นะครับผม ไปเรื่อยๆ ตามสะพานคลองหนองบัว ตรงนี้น้ำก็ท่วมครับ มิด ช่วงน้ำท่วมนี่สัญจรไปเลยครับ มีกระสอบทรายกั้นไว้ก็บ่อยู่ครับพี่น้อง เพราะว่าน้ำมันมาแฮงแฮง น้ำไหลครับ ที่นี่ครับ สำหรับเส้นทางนี่ก็โอเคอยู่ครับ ลดลงในระดับ ใต้ขอบถนนอยู่ครับ ผู้ใดที่สิสัญจรจากถนนศรีสะเกษไปเส้นดอนไม้งาม ไปราศี ไปค้อวัง สัญจรได้ครับพี่น้อง โอเคอยู่ ใช้ได้เป็นปกติแล้วครับ รถก็เที่ยวหลายครับพี่น้อง นี่ระยะทางที่ท่วมก็ประมาณ 3 ถึง 4 กิโลเนี่ยครับ ก็สัญจรได้ครับ ปกติแล้ว โอ้ อาชีพหลายครับพี่น้อง ขี่เรือหาปลา มีแต่ท่งไฮ่ท่งนาเลยครับ โอ้ ครับ หลังจากที่บ่ได้สัญจรมาประมาณครึ่งเดือนครับพี่น้อง ถนนก็โอเคครับ บ่มีการชำรุดเสียหาย เพราะว่ารถมันบ่ได้เที่ยวเด้ มันมีแต่น้ำไหลผ่านเนาะครับเนาะพี่น้อง โอ้ โอ้ นี่ เรือก็จอดอยู่ข้างทางหลายครับ เป็นอุปกรณ์การทำมาหากินของพี่น้องเพิ่นครับ ก็ถือว่าโชคดีอยู่ครับ เป็นโชคดีสำหรับคนที่หาปลา เป็นโชคร้ายสำหรับที่ชาวนาเฮา สำหรับผมคนเฮ็ดนา โอ้ เห็นแบบนี้ ผมก็บ่อยากให้มันเกิดกับพี่กับน้องเฮาแล้วครับ โอ้ หาเงินใส่ขายข้าว ลูกไปโรงเรียนก็ไปยืมหมู่ติ แบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ ว่าจั่งใดครับ นี่ก็เป็นร้านกาแฟครับ เสียหายหลายครับนี่ สร้างมาคร่าวๆนี่หลายล้านครับ เจอสภาพแบบนี้ กกกล้วยก็ตายเบิดนี่ โอ้ ครับ ท่วมมิดเลยครับนี่ ลงทุนหลายก็มีความเสี่ยงครับพี่น้อง สถานการณ์แบบนี้ โลกคุมื้อนี้มันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยครับ เราต้องตามทันสถานการณ์ครับ ลงทุนน้อยได้หลาย แบบนี้รวยครับพี่น้อง ไปคิดหาเอาเด้อ อาชีพใดที่ลงทุนน้อยแล้วรวยครับ นี่ครับ ข้างสองข้างทาง มีแต่น้ำครับพี่น้อง โอ้ คิดยากนำคนมีงัวมีควายเนาะพี่น้องเนาะ ไปหาหญ้าไสแล้วมาให้งัวควายกิน ได้ยินข่าวว่าเฟืองก็แพงครับ แต่ก่อนก้อนหนึ่ง ก้อนละ 30 บาท สามก้อน 100 ก็มี เดี๋ยวนี้ขึ้นก้อนละ 70 ครับพี่น้อง โอ้ แฮงทุกข์แฮงกระเติมตัวนี่ โอ้ แบบนี้ครับ ขายงัวตัวหนึ่ง เลี้ยงชีวิตงัวได้อีกสองตัวครับ โอ้ นี่ครับกระสอบทรายครับ จากน้ำลดลงแล้ว มันก็สิเหลือแต่คราบน้ำตาแล้วครับ ท่วมพี่น้องบัดนี้ครับ สู้ๆ เด้อพี่น้องเด้อ ไอ้บ้านเฮา ปีหน้าจั่งว่าใหม่ เฮ็ดนาบ่มีสายครับ ไปไทยว่าปีหน้า ไปค้าว่าปีฮื้อครับ สำหรับชาวนาเฮา นี่ครับ ใส่มองอยู่ข้างทางครับ ครับ โอกาสทองของนักทอดแหครับ อ๋อ จ้า ไป อ๋อ ครับ เอาเบิ่ง มันสิมีปลาบ่นี่ครับ โอ้ เห็นพี่เห็นน้องเฮา พอยิ้มออกอ้าปากได้ครับ ดีใจนำอยู่ครับ จากมีความทุกข์ หาความสุขใส่เจ้าของ ครับ สำหรับการสำรวจเส้นทาง ระยะทางก็ประมาณ 3 ถึง 4 กิโล จากสะพานบ้านแก้ง แม่น้ำมูลครับ มาถึง อบต. ภูซอด สัญจรไปมาได้ครับพี่น้อง ผู้ใดที่สิสัญจรไปทำมาค้าขายครับ เส้นนี้ บอกง่ายๆ ว่าเส้นศรีเกษค้อวังครับ โอเค ผ่านสัญจรได้ครับ ปกติแล้วครับ ฝากพี่ฝากน้องในการสำรวจเส้นทางไว้ส่ำนี้ ถ้าผู้ใดมีความเห็นอย่างใดก็คอมเมนต์เข้ามาได้ครับ ขอพี่น้องจงโชคดีโชคหมานทุกผู้ทุกคนครับ ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดติดตาม กดแชร์ กดไลค์เด้อพี่น้องเด้อ ครับ สวัสดีครับ